มาได้นะครับ โดยการเอาชนะ 3 ประตูต่อ 2 ส่วนบุรีรัมย์ผ่าน BG มาได้ เอาชนะ BG มาได้ 3 ประตูต่อ 0มาดู key man ของทั้งสองทีมเมืองทองผมยกให้คณะคำยกนะครับ มิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกล ทีมชาติไทย ชุดปัจจุบันก็ติดอยู่นะคณะคำยกรวมไปถึงปรเมศอาจวิไลก็มีข่าวกับบุรีรัมย์เช่นเดียวกันนะต้องรอดูข่าวว่าข่าวนี้เป็นไปได้มากน้อยเพียงใดส่วนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็คงเป็นคริสปินธีรทรนะที่เป็นพวก key man ธีรทรก็จะได้เจอทีมเก่าด้วย ก็น่าจะมีการต้อนรับแบบอบอุ่นพอสมควรคริสปินเพิ่งหวดลูกฟรีคิกสุดสวยกับฮานอยมา เกมนี้ก็น่าจะได้ลงสนามเช่นเคยบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็คงจะจัดชุดใหญ่นะ ผมว่าเพราะว่าก็เป็นแมตช์สำคัญ ผมว่าแนวโน้มของเกมก็คงเป็น อาจจะเป็นเมืองทองนะที่ช่วงแรกๆ อาจจะทำได้ดีสัก 10-20 นาทีแรกหลังจากนั้นบุรีรัมย์ก็คงจะเข้าที่เข้าทางแล้วก็บดไปเรื่อยบดผมว่าก็คงเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่จะคว้าแชมป์ถ้วยใบที่ 3 ของฤดูกาลนี้ไปครอง ผมว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะเอาชนะเมืองทองยูไนเต็ดได้ 2 ประตูต่อ 0และอย่าลืมว่าบุรีรัมย์ถ้าผ่านถ้วยนี้ไปได้ พวกเขามีชิงอีกแมตช์หนึ่งนะครับ กับฟุตบอลรีโวคัพกับลำพูนในอาทิตย์หน้า มีโอกาสสูงครับที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะเก็บได้ทั้ง 4 ถ้วยในฤดูกาลนี้ ก็ตามลุ้นตามเชียร์ได้นะครับ วันนี้ 18 นาฬิกาที่สนามธรรมศาสตร์รังสิตส่วนใครที่จะไปก็ฝากซื้อเครื่องดื่มไปด้วยนะ เพราะว่าที่นั่นหาซื้อยากเป็นสถานที่ราชการนะครับ และก็อย่าลืมอีกอย่างหนึ่งก็คือพกร่มไปด้วย ฝนตกแน่ๆครับวันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ครับ บ๊ายบาย